ใครจะเอาลูกไหนหยิบได้เลย
กับลูกนี้
เอาแล้วนะหยิบเลยหยิบเลย ดูเลยนะ
yimyam TV สวัสดี
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวบ้านปู่กับย่าเหมือนเดิมเลยแม่ปุ๋ยพกของเล่นมานะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดไข่เซอร์ไพรส์นี่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้เลย มีหลายสีหลาย
อยากได้ค่ะ
แบบมากๆเลยนะคะ อย่างตรงนี้นะคะเป็นแบบเป็นรถนะคะแล้วก็แบบมี
อยากได้เนี้ยแกะหยิบเลยได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิคะเดี๋ยวนี่คืออะไรอะ อันนี้มันเป็นสัตว์ด้วยนะ มีหมวดสัตว์หมวดรถหมวดอะไรต่างๆ โอเค ตอนนี้นะ แม่ปุ๋ยจะให้คนละ2ลูกมาหยิบได้เลยจ้า ใครจะเอาลูกไหนหยิบได้เลย
กับลูกนี้
เอาแล้วนะหยิบเลยหยิบเลย ข้างในก็มีหยิบเลยค่ะหยิบเลยเอาแล้วนะแต่ละคนหยิบแล้ว
ลองหยิบไปแล้ว
หยิบได้แล้วอย่าเพิ่งแกะนะคะหยิบออกไปหยิบออกไป2ลูก2ลูก2ลูก ตอนนี้ทุกคนเลือกได้แล้วนะคะเชิญหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยเริ่มที่ใครก่อนคะให้หนูยิ้มก่อนนะคะ
ยิ้มแกะสองฟองไปเลย
ยังไงก็ได้ มาดูก่อนนะเดี๋ยวเด็กๆก็ดูด้วยนะคะแต่ละคนดูมีความลุ้น เราจะได้อะไร ดูเลยนะ ยิ้มได้อะไรบ้าง
ได้นี้
ว้าวปลากระเบน หนูยิ้มได้ปลากระเบนนะคะอ่ะต่อไป ว้าวโอ้โห ได้ต่างหูเหรอ
ได้แหวนไหม
ได้แหวนได้ต่างหูนะคะต่อไป ใครจะเปิดคะใครจะเปิด
กี้ได้ไหม
ได้เลยมากี้แกะเลยกี้ กี้ได้อะไรนะ
ปลาดาว
ปลาดาว อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ได้เหมือนยิ้มเลย
โอ้ ได้เหมือนหนูยิ้มเลย
เอ๊ะแหวนคนละแบบ
แต่แหวนคนละแบบต่อไป
ได้แหวนแบบนี้
หนูแย้มเดี๋ยวไล่มาเนาะ
แกะลูกมัน
เปิดแกะรอยปะไปก่อน
อันนี้มันเป็นยางนี่
เปิดรอยปะไปก่อนเราดูของหนูแย้มหนูแย้มได้อะไรปลาหมึก
เอ๊ะ
โอ้ยได้2ตัวเลยเหรอของหนูแย้มได้2ตัวเลย
ฟุกมาก
ปลาหมึกกับปลาดาวเฮ้ยเจ๋งมากเลยอีกอันหนึ่ง
สติกเกอร์เป็นเยอะ แกะไม่ออก
เฮ้ยหนูแย้มได้อะไรอะ แย้มได้อะไรได้อะไรของหนูแย้มเหมือนมันต้องประกอบนะ
มันมีสติกเกอร์
ประกอบนะ
ได้ตัวอะไร ได้ถุงแล้วอันนี้คืออะไร ผมไม่ใช่
เดี๋ยวให้หนูแย้มประกอบก่อนนะคะต่อไป
คอน
พี่นิชาเปิดเลย โหพี่นิชาได้ไดโนเสาร์มีตัวคู่มือบอกด้วยนะคะว่าพี่นิชาได้ตัวไหน นี่ตัวนี้แต่คนละสี น่าจะใช่นะคะต่อไปอีกใบหนึ่ง เปิดแล้ว
ไม่รู้ ทำไมเป็นรูปมา
ได้อะไรคะ โอ้ วอลรัสใช่ไหมเนี่ยโอ้ใช่อะต่อไป พี่เฟรม ได้อะไรนะ รถโอ้ยรถนี้มันลากได้ด้วยนะเนี่ย นี่ อีกอันหนึ่ง ได้รถเหมือนกันอุ้ยเท่มากเลยอ่ะ นี่รถนี้นะ
ใครจะติดก็ติด
โอ้ย ต่อไปน้ำอิงเปิดเลยเปิดเลย
นี่ไงอยู่กับ
เนี่ยน้ำอิงน้ำอิงได้เลย เฮ้ย
ไดโนเสาร์หนูแกะให้
ประกอบเหมือนกันต้องประกอบเหมือนกันเดี๋ยวประกอบนะประกอบเสร็จบอกนะต่อไปอีกลูกนึง โลมา โลมาสีเหลืองต่อไป ของไอด้าไอด้าแกะอันไหนก่อนสีม่วงก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะไอด้าแกะ
ได้อะไรนะ มันไม่มีพี่ได้ secret
ได้รถอุ้ยสีสวยด้วยนะเนี่ย
ได้ secret
อีกลูกหนึ่งสีทองอุ้ยนี่มันคือสีทองจริงนะ เปิดเลยเปิดเลย อะไรหุย รถของไอด้านี่เจ๋งมากเป็นรถรูปสัตว์
ไข่ทองเจ๋ง
นี่หุย
ไข่ทองเจ๋ง
ต่อไป ของเอสเพียว
เอสเพียวอะไรเพียว
เพียวลมเพียวลมอุ้ยของเพียวลมสีทองนะอันนี้นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยต้องประกอบโอ้มันเป็นกำไลเป็นอะไรเลยอะเนี่ยเจ๋งอะ อีกอันนึงค่ะสีฟ้า อุ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยเป็นรถเครื่องบิน เจ๋งมากเลย
ติดเลย
ไป ต่อไปของน้ำทิพย์เปิดเลยเปิดเลย อะไรนะ อุ้ยเท่มากเลยมอไซค์สีเหลือง
ขอดูหน่อยยิ้ม
อะไรนะ
หน้ายาวจังเลยต้องใส่ยังไงเนี่ย
นี่พุ่งไปอย่างนี้เลยอันต่อไป
หน้ายาวมากเลย ใช่ไหมใช่
อะไรนะ
หน้ายาว
ฮะของน้ำทิพย์มันใจด้วยเดี๋ยวให้น้ำทิพย์ประกอบนะตอนนี้ทุกคนนะคะแกะกันหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆคนไหนที่ประกอบเดี๋ยวเรามาโชว์กันนะคะว่าแต่ละคนได้อะไรบ้างนะคะมาดูสรุปกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแต่ละคนได้อะไร เพียวนะคะได้สองอันนี้ นี่ของไอด้าค่ะ นี่ของน้ำอิงของเฟม ของพี่นิชา ของหนูแย้ม ของปุกกี้ของพี่หนูยิ้ม แล้วก็ ของน้ำทิพย์ ก็จะได้ประมาณนี้กันนะคะดังนั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย